สวัสดีครับ ก็ เริ่มต้นด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก่อนนะครับ เป็นเรื่อง เบาๆ เรื่องของ การรับรองผลการประชุม รัฐมนตรีวัฒนธรรมเอเชียยุโรปหรือว่า อาเซมนะครับ ซึ่ง อาเซมใหญ่เนี่ยจะมีขึ้นในเดือนเดือน กรกฎานะครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงช่วงการประชุมผู้นำ อาเซมเนี่ยหรือเอเซมเนี่ยก็จะมีการประชุมอื่นๆในส่วนที่เกี่ยวข้อง วันนี้คณะรัฐมนตรีมี การให้ความเห็นชอบต่อ ร่างสำหรับการประชุมรัฐมนตรีวัฒนธรรมเอเชียยุโรปซึ่งจัดมาเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ การประชุมครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นที่สาธารณรัฐเกาหลีนะครับที่เมืองกวางจูนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เป้าหมายของการประชุม วัฒนธรรมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมแนวทาง ความร่วมมือด้านวัฒนธรรมกันระหว่าง ยุโรปกับเอเชียโดยมีการคำนึงถึงความผูกพันในอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะครับโดยมีหัวข้อการประชุมก็คือเรื่องของ วัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งตรงนี้ก็จะมีการต่อยอดนะครับโดยนำเอาวัฒนธรรมที่มีความเชื่อมโยงกันเนี่ยมาทำให้เกิดรายได้หรือว่าเกิด ผลผลิตเรื่องอื่นอย่างไรในเชิงเศรษฐกิจนะครับการประชุมนี้ก็มีการกำหนดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการในสามหัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตของเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับหัวข้อที่สองเป็นเรื่องของมรดกทางวัฒนธรรมดั้งเดิมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หัวข้อที่สามเป็นเรื่องของความร่วมมือทางด้าน ความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะครับก็จะเห็นว่าเป็นการใช้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องสร้างสรรค์มาจากของวัฒนธรรมเนี่ยครับมาทำให้เกิด มีมี มูลค่าขึ้นมาทางเศรษฐกิจนะครับ ในการประชุมครั้งนี้อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับก็จะมีการรับรองร่างแถลงการณ์ซึ่งในร่างแถลงการณ์เนี่ยเขามีวัตถุประสงค์หลักๆชัดเจนก็คือเป็นเรื่องของการแสดงเจตนารมณ์ทางการเมืองแล้วก็จะเป็นการสะท้อนท่าทีร่วมกันของสมาชิกในภูมิภาคเอเชียกับยุโรปว่า จะมีวิสัยทัศน์แล้วก็มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการกระชับความสัมพันธ์ผ่านทางด้านวัฒนธรรมระหว่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในใน เร็วๆนี้นะครับ ส่วน เรื่องต่อไปที่อยากเรียนให้ทราบนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของบทบาทของประเทศไทยในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับแล้วก็เน้นไปที่สตรีแล้วก็เด็กนะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาให้ความเห็นชอบในการให้สัตยาบันอนุสัญญาอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือทางด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์โดยเฉพาะเด็กและสตรีนะครับ สำหรับอนุสัญญาอันนี้เนี่ยนะครับฉบับนี้เนี่ยก็ เป็นเอกสารที่แสดงเจตนารมณ์ของประเทศสมาชิกอาเซียนที่จะร่วมมือกันป้องกันเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับขอบเขตของเอกสารหรือขอบเขตของการการบังคับใช้เนี่ย ก็จะเน้นไปเรื่องของการป้องกันการสืบสวนสอบสวนการฟ้องร้องดำเนินคดีในความผิดที่กำหนดไว้เมื่อความผิดดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเป็นลักษณะข้ามชาตินะครับรวมถึงความผิดที่กระทำโดยองค์กรอาชญากรรมนะครับและเพื่อคุ้มครองและช่วยเหลือผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นะครับโดยมีสาระสำคัญเช่นเป็นการกำหนดให้เป็นความผิดทางอาญานะครับการป้องกันการค้ามนุษย์การคุ้มครองการบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของประเทศไทยที่ร่วมมือในกรอบของอาเซียนในการแก้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชานะครับในการดูแลเรื่องปัญหาการลักลอบการตัดไม้พยูงบริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศต้องเรียนว่าทุกคนก็คงทราบแล้วว่าไม้พยูงเนี่ยเป็นไม้มีค่าซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายว่า ขอให้ทุกประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศซึ่งมีพบการปลูกไม้พยูงเนี่ยเห็นความสำคัญว่าไม้พยูงไม่ได้เป็นไม้ มีค่าเฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ว่าเป็นไม้ที่มีค่าสำหรับภูมิภาคโดยเฉพาะในในในอาเซียนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็มีการ ในที่ประชุมครม.เนี่ยมีการรับทราบถึงผลการดำเนินงานของคณะกรรมการ แก้ไขปัญหาการตัดไม้พยูงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับระดับประเทศของฝ่ายไทยแล้วก็มีการให้ความเห็นชอบในกรอบนโยบายการแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้พยูงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทั้งฉบับภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็เอกสารตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นกรอบในการหารือในการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้พยูงไทยกัมพูชาร่วมกันระดับประเทศนะครับกับฝ่ายกัมพูชา นะครับ ตรงนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่ผ่านมาก็เราเคยมีการตั้งคณะกรรมาธิการคณะกรรมการร่วมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการหาทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งต้องมีการปรับปรุงเพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังมีความ เข้าใจผิดหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราเนื่องจาก การไม่เข้าใจหรือว่าการขาดกติกาที่ชัดเจนระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ก่อให้เกิดความรุนแรงบ้างมีการสูญเสียขึ้นตามแนวชายแดนเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้เนี่ยก็จึงมีการกำหนดกรอบนโยบายในการแก้ปัญหาซึ่งในกรอบนโยบายแก้ในการแก้ปัญหาฉบับนี้เนี่ยก็มีประเด็นสำคัญสำคัญที่ระบุเป็นแนวทางในการทำงานเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการลักลอบตัดไม้พยูงเนี่ยอยู่หกข้อด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการลักลอบตัดไม้พยุงบริเวณชายแดนเนี่ยด้วยการส่งเสริมแล้วก็เสริมสร้างการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภายใต้คณะกรรมการระดับประเทศนะครับโดยพัฒนากลไก แล้วก็ระบบการป้องกันร่วมกันในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบการแจ้งเตือนระบบของ
ลาบก้อยเนี่ยทำด้วยปลามีไหม
ฐานข้อมูลไม้พยุงแล้วก็กลไกในการตรวจสอบเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันนะครับ
มีใช่ไหม ทำด้วยปลา
อันนี้ก็
มีใช่ไหม
หมายรวมถึงว่าจะต้องมีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการสนับสนุนเพื่อให้มีความทันสมัย มากยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของการปราบปรามการลักลอบตัดไม้พยุงโดยเน้นไปในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดในการป้องกันปราบปรามสกัดกั้นนะครับส่วนประเด็นที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างแล้วก็ประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานระดับจังหวัดนะครับระหว่างชายแดนไทยกับชายแดนจังหวัดกัมพูชา เช่นเรื่องของการลาดตระเวนโดยมีการประสานความร่วมมือกันแล้วก็มีการรณรงค์เรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วเนี่ยการขาดซึ่งการประชาสัมพันธ์หรือว่าการประสานงานเนี่ยก็หลายครั้งหลายคราก็นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุระหว่างทั้งสองประเทศนะครับ ประเด็นที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยแต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีการเสนอว่าควรจะต้องมีการสนับสนุนให้มีชุมชนต้นแบบนะครับหมายถึงว่ามีการจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือของภาคประชาชนและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับทั้งนี้ก็ เน้นไปสู่การสร้างความเข้าใจการรับรู้เพื่อไม่ให้มีการลักลอบตัดไม้พยุงนะครับ ประเด็นที่ห้าเป็นเรื่องของการส่งเสริมส่งเสริมความร่วมมือและประสานงานทั้งในระดับภูมิภาคแล้วก็ในระดับประเทศนะครับโดยสนับสนุนกลไกในการเจรจาระดับทวิภาคีแล้วก็พหุภาคีบนพื้นฐานของการเคารพแล้วก็การไว้วางความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีการพัฒนากลไกต่างๆตามแนวทางการป้องกันที่ได้มีการกำหนดไว้ในกรอบนี้นะครับ ประเด็นที่หกเนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อสิ่งระบุไว้ว่าในการดำเนินการใดๆของทั้งสองฝ่ายเนี่ยหมายถึงไทยและกัมพูชาเนี่ยจะต้องคำนึงถึงหลักสำคัญหลักหนึ่งก็คือเรื่องของอำนาจอธิปไตยแล้วก็สิทธิมนุษยชนแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศซึ่งถือว่าเป็นกฎกติกาสากลซึ่งจะทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างยุติธรรมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในกรอบของเอกสารฉบับนี้เนี่ยกรอบนโยบายเอกสารฉบับ เอกสารนโยบายฉบับนี้เนี่ยก็ยังกล่าวยังได้มีการระบุถึงการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการในการแก้ปัญหาการลักลอบตัดไม้พยูงบริเวณ ชายแดนนะครับระหว่างจังหวัดเนี่ยมีระบุไว้เจ็ดจังหวัดนะครับคือจังหวัดที่มีพรมแดนติดกันระหว่างทั้งสองประเทศก็จะประกอบไปด้วยจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและตราดนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นการกำหนด กรอบการลาดตระเวนโดยมีการประสานงานซึ่งต้องเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าการประสานงานเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะป้องกันและก็ปราบปรามโดยที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีการปฏิบัติงานอยู่บนพื้นฐานที่มีความเข้าใจตรงกันว่า จะต้องไม่กระทบสิทธิของแต่ละฝ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือของไทยและก็ต่างประเทศที่มีการพูดถึงกันในที่ประชุมครม.ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ของผมมี สี่เรื่องเล็กๆนะครับ ก่อนที่จะเล่าถึงสี่เรื่องเท้าความให้ท่านฟังนิดหนึ่งว่า ในวันนี้มีอีกท่านหนึ่งเข้ามาช่วยในทีมงานโฆษกนะครับก็คือท่านกอบศักดิ์ ภูตระกูล ท่านอาจารย์กอบศักดิ์เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกนะครับอยู่ในทีมของท่านอาจารย์สมคิด ก็จะมาช่วยชี้แจงอธิบายความ ตอบข้อซักถามให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งเข้าใจว่าท่านคงแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็จะเหลือสี่เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรี ในการพิจารณาอนุมัติแต่งตั้ง ข้าราชการพลเรือนสามัญ คือนายวรศาสตร์อภัยวงศ์ อภัยพงศ์นะครับ จากรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติตามที่กระทรวง ทรัพย์เสนอนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์สมคิดและ ท่านรองนายกพลเอกประวิตร ได้ร่วมกันชี้แจงให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบว่า เอซ่า นะครับ European Aviation Safety Agency หรือเรารู้จักกันในนามภาษาไทยว่าองค์การกำกับดูแลความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรปเนี่ยเขาได้ประกาศรายชื่อสายการบินทั่วโลก ที่ห้ามบินเข้าเขตน่านฟ้าของ สหภาพยุโรป เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนาที่ผ่านมา จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบหก สายการบินนะครับ ใน สองร้อยสิบหก สายการบินเนี่ยพบว่า ไม่มีสายการบินจากประเทศไทยอยู่ในรายชื่อ ทั้งหมดนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับท่านนายกท่านบอกว่า ถือเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ก็ดี ศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือนหรือสบปภ.ก็ดีสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย กพท.และกระทรวงคมนาคมนะครับถือเป็นกำลังใจในการทำงานร่วมกัน ให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของ การบินไปได้ เพราะฉะนั้นของ เอียซ่า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้ว เป็นประโยชน์ที่ดีนะครับส่วนของ ไอ เค โอ กับของ เอฟ เอ เอ เราก็ยังคงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับนี่คือเรื่องที่สอง ที่ประชุมก็รับทราบ เรื่องที่สามครับเป็นเรื่องของการขออนุมัติแผนยุทธศาสตร์ ใช้ชื่อว่าแผนยุทธศาสตร์ทศวรรษกำจัดปัญหาพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งท่อน้ำดี ปีห้าเก้าถึงปีหกแปด พี่บุ๋มหัวเราะหมายความว่าอย่างไร <laughs> เรื่องนี้กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้นำเสนอนะครับเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าณปัจจุบันเนี่ยมีการ ตรวจสอบกันแล้วพบว่าประชาชนของประเทศไทยโดยเฉพาะที่ภาคอีสานเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเป็นพยาธิใบไม้ตับ แล้วก็วันข้างหน้าเมื่อไม่มีการรักษาก็จะแปรสภาพไปเป็นมะเร็งท่อน้ำดี เขาพบว่าปัจจุบันมีประชากรที่ติด เชื้อพยาธิใบไม้ตับเนี่ยสูงถึงประมาณหกล้านคนนะ แล้วก็ในทุกๆปีพบว่า ผู้ที่เป็นมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยมีประมาณ สองหมื่น คน เพราะฉะนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็จึงได้เสนอแผนยุทธศาสตร์ขึ้นมา โดยกำหนดพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญในพื้นที่ ภาคอีสาน แล้วก็มีจังหวัดอื่นๆอีกเล็กน้อยที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด จังหวัดนะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์อันนี้ นี้ยุทธศาสตร์อันนี้เขาบอกว่า ภายในปีหกแปดเนี่ยเขาจะทำให้ประชาชนคนไทยทุกหมู่บ้าน ปลอดจากโรคพยาธิใบไม้ตับ แล้วก็โรคมะเร็งท่อน้ำดี จะมีจำนวนลดลงเรื่อยๆนะครับปีหกแปดนี้ต้องปลอดให้ได้ ได้หรือไม่ได้ก็ต้องขับเคลื่อนกันไปตามแผน ยุทธศาสตร์ที่ว่ามีด้วยกันห้ายุทธศาสตร์ สิบเอ็ดมาตรการผมอ่านเฉพาะยุทธศาสตร์แล้วกันนะครับยุทธศาสตร์ก็มีเรื่องของเชิงนโยบายเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือเชิงป้องกัน ข้อที่สามคือการคัดกรอง และการดูแลรักษา มาตรการที่สี่ก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน และยุทธศาสตร์ที่ห้าก็คือการวิจัยพัฒนาระบบฐานข้อมูล ในยุทธศาสตร์ที่เอ่ยคำว่ายุทธศาสตร์แล้วท่านก็นึกถึงหมอนนะ เพราะฉะนั้นผมแปลยุทธศาสตร์ให้ท่านฟังให้เกิดความเข้าใจว่า คำว่ามาตรการเชิงนโยบายเขาคือต้องการสื่อสารออกไปยังสาธารณะให้เห็นว่า โรคพยาธิใบไม้ตับกับมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ย มันมี ผลเสียต่อร่างกายอย่างไร การเป็นโรคนี้ทำให้สุขภาพร่างกายทุกข์ทรมานอย่างไร พื้นที่ สุ่มเสี่ยงมีพื้นที่ไหนบ้าง การเกิดอาการเนี่ยมันเกิดจากคนที่ชอบรับประทานอาหารที่เป็นปลาน้ำจืด ชนิดที่มีเกล็ดแบบสุกๆดิบๆลาบก้อยทั้งหลายแหล่ทำไม่สุก พวกเนี้ยเมื่อกินแล้วก็จะเป็นพยาธิใบไม้ตับแล้วก็นำไปสู่ มะเร็งท่อน้ำดีเพราะฉะนั้นต้องให้ข้อมูลกับสังคมให้เข้าใจถึงสิ่งนี้นะครับมาตรการที่สองที่เรียนมาสักครู่ยุทธศาสตร์ที่สองคือมาตรการในเชิงป้องกัน หมายความว่าเขาจะคัดกรองคนที่เป็นพยาธิใบไม้ตับแล้วก็คัดกรองคนที่ป่วยเป็นมะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งท่อน้ำดีคัดกรองด้วยการอุลตราซาวด์ในกลุ่มประชากรที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปเพราะถือเป็นกลุ่มเสี่ยง ส่วนพยาธิใบไม้ตับเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเริ่มค้นหาจากผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ยุทธศาสตร์ที่สามคือการพัฒนาคุณภาพการวินิจฉัยและการดูแลรักษานั่นหมายความว่าใครที่ตรวจสอบแล้วไม่พบเชื้อ พยาธิใบไม้ตับ ก็จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ว่าท่านควรจะป้องกันตัวอย่างไรทำอย่างไรกินอาหารอะไรจึงอยู่ในกลุ่มประเภทเสี่ยง จะได้หลีกเลี่ยง ส่วนคนที่ตรวจเจอแล้วก็จะดำเนินการรักษาใครที่อยู่ในระยะที่รักษาได้เช่น ป่วยเป็นโรคมะเร็งท่อน้ำดีระยะเริ่มต้นก็ผ่าตัดได้ มะเร็งตับได้ แต่ถ้าอยู่ในระยะสุดท้ายเขาก็ดูแลให้จากไปแบบ แบบที่ไม่ทุกข์ทรมาน ญาติพี่น้องก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ มาตรการที่สี่หรือยุทธศาสตร์ที่สี่ก็คือการสร้างความมีส่วนร่วมของชุมชน นั่นหมายความว่ากลุ่มเด็กนักเรียนในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่กลุ่มเสี่ยงและพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะต้องทราบข้อมูลอย่างที่ว่านี้ แล้วก็จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคอาหารซะ นอกเหนือจากนั้น จะมุ่งเน้นลงไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบดูแลพื้นที่เพื่อให้พื้นที่ทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำให้เกิดอาหารไม่ปลอดภัย สุดท้ายคือการศึกษาวิจัยพัฒนาระบบฐานข้อมูลหมายความว่าเขาจะเก็บข้อมูลจากทุกคนที่คัดกรองที่ตรวจสอบว่าใครเป็นแล้วไม่เป็นแล้วก็มีการติดตามผลเป็นระยะระยะ อันนี้คือการดำเนินการตาม แผนยุทธศาสตร์แบ่งออกเป็นสองขั้น ขั้นที่หนึ่งคือปีห้าเก้าถึงปีหกหนึ่ง เฉพาะปีห้าเก้าเนี่ยไม่ได้ของบประมาณ ก็ปรับเกลี่ยปรับแผนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการนะครับส่วนปี หกสิบสองถึงหกสิบแปด ซึ่งเป็นระยะของการขับเคลื่อนไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ยก็ให้เสนองบประมาณสนับสนุนเป็นปีๆไป รัฐบาลไหนเข้ามาก็ดำเนินการต่อไปตามนั้นนะครับครม.ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์อย่างมากเพราะว่าขณะนี้ถ้าดูตามตัวเลขคนที่ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับในประเทศไทยหกล้านคนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ควรไว้วางใจนะครับก็อนุมัติตามแผนยุทธศาสตร์ที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ เรื่องสุดท้าย เป็นเรื่อง ร่างกฎหมายชื่อยาวหน่อยนะครับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมโดยมิชอบด้วยกฎหมายยาวไหม ร่างกฎหมายแก้ไขปัญหาผู้ครอบครองที่ดินสปก.ผิดกฎหมายอ้าวง่ายๆเล่าอย่างนี้ครับจะได้เข้าใจ เขาบอกว่า กฎหมายเรื่องการปฏิรูปที่ดินเนี่ยมีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ แล้วก็ขณะนี้ กฎหมายปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยกำลังแก้ไขกันอยู่เพื่อจะปรับปรุงกฎหมายฉบับ สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่แหละ อยู่ในขั้นของการตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆของกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเขาสรุปสาระสำคัญว่ามีการแก้ไขกันใน สิบสาม ประเด็น แต่ สิบสาม ประเด็นเนี่ยไม่มีประเด็นใดเลยที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินสปก.โดยผิดกฎหมาย เรื่องนี้ถ้าจะหยิบเอาประเด็นนี้เข้าไปแก้ไขเพิ่มอีกหนึ่งประเด็นก็เกรงว่ากฎหมายร่างพรบปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี สิบแปด จะเกิดความล่าช้าไปใหญ่ เพราะมันค่อนข้างจะใกล้สะเด็ดน้ำและ สิบสาม มาตรการเนี่ยนะที่จะแก้ไขเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าควรจะทำร่างกฎหมายออกมาอีกฉบับหนึ่ง ดูจะสะดวกกว่า ดูจะง่ายกว่าไม่ยุ่งยากซับซ้อนมากกว่า ก็จึงเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาก็คือร่างกฎหมายที่ว่าด้วยการแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินสปก.โดยผิดกฎหมายถือว่าเป็นกฎหมายที่เป็นฝาแฝดคู่กัน กับกฎหมายปฏิรูปที่ดินปี สิบแปด ที่กำลังกำลังแก้ไขอยู่นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะที่คณะรัฐมนตรีเคยมีมติว่า ให้กรมป่าไม้ส่งมอบที่ดินป่าสงวนที่เสื่อมโทรม เอามาปฏิรูปที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ยากจน หรือไม่มีที่ดินทำกินหรือมีที่ไม่เพียงพอได้ทำมาหากินตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ปัญหายังไม่จบสิ้น เราไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบที่ดินสปก.ที่มีการครอบครองอยู่ได้ ยังเป็นปัญหาค้างคาราคาซังอยู่ที่ว่าเป็นปัญหาเพราะอะไรเพราะมีมนุษย์ห้ากลุ่มเข้าไปครอบครองอยู่ มนุษย์ห้ากลุ่มประกอบด้วยกลุ่มไหนบ้างกลุ่มที่หนึ่งคือผู้ที่เข้าไปครอบครองแล้วรัฐจะขอเข้าไปสำรวจให้มารายงานตัวก็ไม่มาจะขอเข้าไปตรวจก็ไม่ได้ เรียกมาพบก็ไม่มาอีกทำอะไรก็ไม่ให้ความร่วมมือสักอย่างหนึ่งนี่คือพวกที่หนึ่ง พวกที่สองครอบครองโดยถูกกฎหมายแต่ว่าเกินจำนวนที่กฎหมายเขากำหนดเอาไว้ให้เพราะฉะนั้นใครที่เกินก็จะต้องถือหลักว่าต้องส่งคืน ซึ่งเขามีกำหนดรายละเอียดกันไว้ใช่ไหมถ้าเป็นรายบุคคลยี่สิบห้าถ้าเป็นครอบครัวห้าสิบประมาณนี้นะแต่ปรากฏว่ากลุ่มนี้ไม่ยอมคืน นี่คือกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สามคือพวกเศรษฐีกว้านซื้อ ที่ดินเอามาเก็บครอบครองไว้เป็นที่ดินสปก.ก็ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีรายได้น้อยมีที่ทำกินไม่เพียงพอ สรุปแล้วเศรษฐีครอบครองไว้เยอะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์นี่คือกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ครอบครองแล้วก็เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆในกอเป็นในขอในขอเป็นในคอมาตกที่รายสุดท้าย แทนที่เกษตรกรจะได้ถือคนละ ยี่สิบห้าไร่ห้าสิบไร่ตามที่เขากำหนดไว้ก็กลายเป็นผู้ครอบครองที่เปลี่ยนมือมาเป็นทอดๆเนี่ยถือครองเป็นร้อยๆไร่ กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ศาลเขาตัดสินแล้วว่าคุณเข้าไปครอบครองโดยผิดกฎหมายเขาขอให้ออกก็ยังไม่ออก นี่คือห้ากลุ่ม มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วกฎหมายปฏิรูปที่ดินปีหนึ่งแปดเนี่ยมันไม่ได้บัญญัติเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปครอบครองที่ดินผิดกฎหมายแล้วจะดำเนินการอย่างไรต่อบุคคลเหล่านี้หรือ ก็มีคำตอบว่า ถ้าไม่ดำเนินการก็ต้องไปฟ้องร้องกันในศาล ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาซึ่งกว่าจะจบก็หมายความว่าบางทีต้องใช้เวลาสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีสุดแล้วแต่ ขณะนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีมาตรการสำคัญที่ต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ไร้ที่ทำกินและมีที่ดินทำกินน้อยด้วยการจัดที่ดินทำกินให้กับชุมชน ถ้าเรารอการฟ้องศาลสิบปีสิบห้าปีตามปัญหาที่ผมเรียนให้ทราบนี่ ก็คงไม่สามารถนำที่มาจัดสรรได้เขาจึงเสนอกฎหมายตัวนี้เข้ามา ทีนี้กฎหมายตัวนี้หลักการสำคัญคืออะไร หลักการสำคัญก็คือสปก.ส่วนกลาง จะเป็นผู้กำหนดพื้นที่เป้าหมายว่าตรงไหนบ้างของประเทศไทยที่เป็นที่ดินสปก.แล้วมีมนุษย์ห้าจำพวกเนี่ยเข้าไปครอบครองอยู่แล้วไม่ยอมออก เขาก็จะกำหนดรายละเอียดชัดเจนแล้วก็ส่งข้อมูลนี้ลงไปยังสปก.จังหวัดสปก.จังหวัดก็จะประกาศพื้นที่ ติดประกาศไปทั่ว เพื่อที่จะบอกว่าใครก็ตามที่ครอบครองพื้นที่ตรงนี้อยู่เนี่ยให้เข้ามาพบมารายงานตัวมาแจ้งรายละเอียด เขามีเวลาให้หลังจากที่ติดประกาศแล้วสามสิบวันนะครับ ถ้าภายในสามสิบวันไม่มี คนมาชี้แจงก็ถือว่า รัฐสามารถที่จะนำที่ดินนี้มาดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกินได้ ถ้ามีการ ร้องอุทธรณ์ว่าเอ้ยเป็นที่ดินที่ฉันครอบครองอยู่ ไม่ใช่ที่ตามที่สปก.จังหวัดประกาศนะ คุณก็ต้องมาชี้แจงข้อมูล ถ้าชี้แจงแล้วฟังขึ้น ท่านก็เอาที่ดินนี้กลับไป ถ้าชี้แจงแล้วฟังไม่ขึ้น เขาก็มีอำนาจในการยึดอายัดเพิกถอนเสมือนหนึ่งผู้ที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนโดยมิชอบด้วยกฎหมาย หลักการสำคัญของกฎหมายเนี่ยที่เขียนมายืดยาว ห้าหก แผ่นเดี๋ยวท่านมาดูเนี่ยสรุปใจความได้ว่าแบบนี้ มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไม่ได้หรือ ก็มีคำตอบมาว่าประการที่หนึ่ง ถ้าใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยก็คงเป็นเพียงแค่ระยะสั้น ซึ่งก็ไม่ยั่งยืนหมายความว่าวันข้างหน้าก็ต้องเข็นกฎหมายออกมาอีก เพราะฉะนั้นทำให้ยั่งยืนเสียเลยดีกว่าออกเป็นกฎหมายฉบับนี้มา ประการที่สอง ประกาศคำสั่งคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ ส่วนใหญ่เขาจะไม่เขียนยาว หน้าหนึ่งหน้าครึ่งก็เยอะแล้ว แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก แม้ว่าจะเป็นกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยวันข้างหน้าต้องมีการฟ้องร้องกันเยอะแน่นอน เพราะว่ามีผู้ที่อาจจะคิดว่าตัวเองถูกริดรอนสิทธิ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นประกาศคำสั่งคสช.เนี่ยมันอาจจะเขียนได้ไม่รัดกุมครอบคลุม แล้วก็จะเป็นผลในทางคดีความกันไม่มีที่สิ้นสุด จึงเห็นว่าควรจะออกมาเป็น ร่างพระราชบัญญัติเสียดีกว่านะครับซึ่งเรื่องนี้ทางคณะทำงานพิจารณาการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ พิจารณาแล้วเห็นว่าออกเป็นร่างพระราชบัญญัติดีกว่า วันนี้ครม.ได้รับทราบแล้วก็จึงอนุมัติ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เพื่อนำเสนอเข้าสู่สภานิติบัญญัติในโอกาสต่อไป มีสี่เรื่องเท่านี้ครับพระคุณนะครับ